รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่เมืองลองเยบินบนเกาะสวาบัตที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เป้กับคุณพ่อและทีมงานก็ได้เดินทางมาถึงที่เมืองลองเยบินเมื่อวานนี้จากกรุงออสโล ซึ่งเป็นนครหลวงของนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยวต้องขอให้คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างค่ะ
อ๋อได้ ก็ ในตอนบ่ายวันนี้ผมกับเป้และทีมงาน เราจะลงเรือสำรวจชื่อ Quest จะเดินทางไปสำรวจหมู่เกาะสวาลบาร์ด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขั้วโลกเหนือเป็นเวลา 11 วัน แต่ในช่วงเช้าเนี่ย เรามีเวลาว่าง ผมก็เลยขอให้เป้กับทีมงานเนี่ย ไปนำชมเมืองลองเยบิน ซึ่งเป็นศูนย์บริหาร ของหมู่เกาะสวาลบาร์ด
ลองเยบินก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ มีประชากรประมาณ 2,000 คนค่ะ เมื่อก่อนนี้ก็เคยเป็นเมืองผลิตถ่านหิน ปัจจุบันก็เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางเรือเพื่อไปสำรวจขั้วโลกเหนือ แล้วก็เป็นศูนย์ศึกษาทางวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะของขั้วโลกเหนือ ได้ของแล้วค่ะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมา ที่นี่ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เดียวของที่ลองเยเบนนะคะ ก็เมืองนี้ก็มีประชากรประมาณ 2,000 กว่าคนค่ะ แล้วก็มีคนไทยอาศัยอยู่ประมาณ 150 กว่าคน ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นพวก ร้านขายของแล้วก็มีร้านอาหารไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ที่นี่ก็มีร้านขายของนี่ประมาณ 5-6 แห่งนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นร้านพวก outdoor shop มากกว่า ก็จะขายของพวกอุปกรณ์กันหนาว อุปกรณ์พวกแบบสกี พวกรองเท้าถุงเท้าเสื้อหนาวประมาณนี้อะค่ะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ ในนี้ก็มีร้านหลายร้านเลยค่ะ เสื้อตัวใหญ่มาก โอ้โห ลองใส่ดูเนี่ยว่าทางจะอุ่น
ไม่ไหว
ก็จะเป็นขายของพวก outdoor shop แล้วก็เป็นของพวก souvenir ค่ะ ก็จะมีร้านนี้ก็จะเน้นเป็นพวกของเสื้อผ้าเด็ก ส่วนมากก็จะเป็นนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าหมดเลยประมาณ 4-5 ร้านได้อะค่ะ ก็เป็นอุปกรณ์ outdoor ได้ของแล้วค่ะ1ชิ้น ซื้อ ที่โพก หน้ามา ไปฝากเพื่อนที่เมืองไทยค่ะก็ราคา199โครนก็ตกประมาณ800กว่าบาทค่ะ ได้แล้วค่ะถุงมือ1คู่ไซส์ XS เพราะว่าที่เมืองไทยหาไม่ค่อยได้มาดูที่นี่มีไซส์พอดีเลยก็240โครนก็ประมาณตกประมาณ 1,000 บาท ค่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ได้ใช้ถุงมือแล้ว
อุ่นไหม
อุ่นพัดด้วย
ทัดเนี่ย
พัดแบบแม่นยำ
ในตอนบ่ายทางเรือสำรวจเควสได้จัดให้มีการปฐมนิเทศที่โรงแรมที่พักสำหรับผู้โดยสารทั้ง 50 คน โดยคณะสำรวจ หรือเราเรียกว่า Expedition Team ประจำเรือเป็นผู้ดำเนินการ หัวหน้าคณะสำรวจได้กล่าวต้อนรับ และชี้แจงเส้นทางเดินเรือ สภาพอากาศ การแต่งกายและการใช้ชูชีพ ในการปฐมนิเทศนี้จะเห็นได้ว่า ทางคณะสำรวจได้มีการเตรียมการเป็นอย่างดี ในตอนบ่ายทางเรือสำรวจเควสได้จัดให้มีการปฐมนิเทศที่โรงแรมที่พักสำหรับผู้โดยสารทั้ง 50 คน โดยคณะสำรวจ หรือเราเรียกว่า Expedition Team ประจำเรือเป็นผู้ดำเนินการ หัวหน้าคณะสำรวจได้กล่าวต้อนรับ และชี้แจงเส้นทางเดินเรือ สภาพอากาศ การแต่งกายและการใช้ชูชีพ ในการปฐมนิเทศนี้จะเห็นได้ว่าทางคณะสำรวจได้มีการเตรียมการเป็นอย่างดี
That we are members and actually proud founders of. Now we just cover the basics of the safety with polar bears that are around here. Do you think we're going to see any polar bears? Out there with not with a given itinerary. The itinerary is changing, and it's set upon factors like weather.
มีวิดีทัศน์ ฉายประกอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นทางเดินเรือซึ่งเป็นที่สนใจสำหรับผู้โดยสาร เส้นทางเดินเรือของเรานั้น เรือจะแล่นอยู่ในบริเวณที่เรียกว่า Arctic Circle ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ขั้วโลกเหนือ ต่อมาก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศ เพราะว่าที่เราไปนี่อยู่ในเขตขั้วโลกเหนือ เราจะไปในสภาพอากาศที่พวกเราไม่ค่อยมีความคุ้นเคย
Ice, she's quite strong. She can come through the ice. So it's just to the ice. Så när färjorna representerar isgränsen.
เขาเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าหัวหน้าคณะสำรวจเนี่ยชื่ออาดามเนี่ย เคยมาอยู่ที่เกาะสมุย มาสอนดำน้ำอยู่เวลา1 ปีครึ่ง ก็มีความคุ้นเคยกับประเทศไทย พอสมควร
It's going to take us a few days to make our way there, and before we get there, we will see and experience a lot of things before we shoot up to that ice. And we're playing with the weather.
ทางหัวหน้าคณะสำรวจก็ได้ ชี้แจง ให้ทราบ ถึงการแต่งกายแล้วก็สิ่งที่เราอาจจะพบระหว่างการเดินทาง เขาได้อธิบายแล้วก็สาธิตถึงการใช้ชูชีพ ซึ่งผู้โดยสารทุกคนเวลาลงเรือยาง ที่จะไปสำรวจอ่าวหรือขึ้นฝั่งก็ต้องสวมเสื้อชูชีพนี้ ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่คณะของผมจะไปลงเรือครูซ รอบหมู่เกาะสวาลบาร์ด ทางเรือก็จัดให้เรามาชมพิพิธภัณฑ์สวาลบาร์ดซึ่งอยู่ข้างหลังผมนี่ทางเข้า พิพิธภัณฑ์นี้ตั้งอยู่ติดกับมหาวิทยาลัย ของสวาลบาร์ด ซึ่งอยู่ทางซีก ซ้ายนี่ พิพิธภัณฑ์นี้ก็จัดได้ดีมากครับ เดี๋ยวพาท่านเข้าไปชม แล้วก็จัดได้ทันสมัย เราได้เห็น ชีวิตเห็นประวัติของการก่อสร้าง ที่สวาบาร์ดเดิมไม่เริ่มจากเป็นเหมืองถ่านหิน ตอนหลังก็เลยกลายเป็น ศูนย์วิจัย ขั้วโลกเหนือ และก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของ Arctic Circle ขณะนี้ผมเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์สวาบาร์ด เปิดให้ชมซึ่งทำได้สวยงามมาก แล้วก็มีแผนที่แสดงถึงหมู่เกาะสวาบาร์ดทั้งหมดเนี่ยนะ เมืองที่เรามาอยู่คือเมืองลองเยอร์บิน ซึ่งตั้งมานานและเป็น ศูนย์ ผลิตถ่านหินเพื่อส่งออกของสวาบาร์ด เดี๋ยวเราจะลงเรือครูซ 10 วันนะจากลองเยอร์บินเนี่ยแล้วขึ้นไปข้างบน แล้วอ้อม กลับมา ลงที่ลองเยอร์บิน ใช้เวลาทั้งหมด 10 วัน ซึ่งได้อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือมาก นี่นกของที่นี่ ของสวาบาร์ด หลังการปฐมนิเทศ ทั้งเรือได้นำผู้โดยสารทั้งหมด ไปชมพิพิธภัณฑ์สวาบาร์ด ซึ่งมีนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับหมู่เกาะสวาบาร์ดและขั้วโลกเหนือ และสัตว์ชนิดต่างๆ ทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและนก ซึ่งสตาฟไว้เพื่อให้พวกเรารู้จัก เพราะอาจจะพบระหว่างการเดินทาง พิพิธภัณฑ์สวาบาร์ดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นอาคารชั้นเดียว ก็กว้างขวางพอสมควร แต่เขาได้ มีนิทรรศการเกี่ยวกับ สัตว์ป่านก แล้วก็ เรื่องของท้องถิ่นไว้พอสมควร หลังจากชมพิพิธภัณฑ์แล้ว ทั้งเรือก็นำผู้โดยสารทั้งหมด ไปขึ้นเรือเควสต์ หัวหน้าคณะสำรวจ ได้กล่าวต้อนรับขึ้นเรืออีกครั้งหนึ่ง และได้แนะนำกัปตันและเจ้าหน้าที่ประจำเรือ หลังจากชมพิพิธภัณฑ์แล้ว ทั้งเรือก็นำผู้โดยสารทั้งหมด ไปขึ้นเรือเควสต์ หัวหน้าคณะสำรวจ ได้กล่าวต้อนรับขึ้นเรืออีกครั้งหนึ่ง และได้แนะนำกัปตันและเจ้าหน้าที่ประจำเรือ หัวหน้าคณะสำรวจแจ้งว่า ตามแผนการเดินเรือเดิมนั้น เราจะเดินทางขึ้นเหนืออ้อมหมู่เกาะสวาบาร์ด แล้วกลับมาลองเยอร์บินผ่านปลายเกาะด้านใต้ แต่เนื่องจาก การพยากรณ์อากาศพบว่า มีเมฆฝนและลมแรงก่อตัวทางด้านเหนือของเกาะ ทางกัปตันและคณะสำรวจ ได้หารือกันและตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเพื่อเลี่ยงจากเมฆฝนและลม โดยเดินทางลงใต้แทนซึ่งมีสภาพอากาศเป็นปกติเรือเควสออกเดินทางจากเมืองลองเยอร์บิน เวลา 5 โมงเย็น มุ่งหน้าลงใต้ ใช้เวลา1 ชั่วโมง ก็มาถึงสถานที่แห่งแรกที่จอดแวะ คือหมู่บ้านบาเรนสเบิร์ก ซึ่งเป็นเหมืองถ่านหินของรัสเซีย ขณะนั้นเป็นเดือนสิงหาคม อยู่ในช่วงฤดูร้อนของหมู่เกาะสวาบาร์ด จึงไม่มืดเร็วนัก เวลา1 ทุ่มก็ยังสว่างอยู่ หมู่เกาะสวาลบาร์ดนี้ อุดมไปด้วยถ่านหิน จึงได้มี ชาวอเมริกันซึ่งชื่อลองเยอร์บิน ซึ่งเขานำชื่อชาวอเมริกันคนนี้มาสร้างเป็นชื่อเมือง ก็ได้มาทำการเปิดเมืองถ่านหินที่นี่ ต่อมาทางรัสเซีย ก็ได้มาขอสัมปทานจากนอร์เวย์ มาเปิดเหมืองถ่านหินที่บาลันสเบิร์กซึ่งเราได้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านนี้ ทางเรือได้นำผู้โดยสารทั้งหมด ขึ้นไปเดินชมหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเวลา 2 ชั่วโมง โดยมีสาวชาวรัสเซีย ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้น และพูดภาษาอังกฤษได้ดีเป็นไกด์นำชม
All of them now how they properly. Sometimes the solo boats visit them, just bring them food and even some they live there. <laughs> But
ในที่สุด เราก็ได้ออกเดินทางจากลองเยบิน ลงเรือมุ่งใต้ไปสำรวจหมู่เกาะสวาลบาร์ด ซึ่งอยากจะเรียนว่าผมกับเป้และทีมงานก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาไกลสุดถึงขั้วโลกเหนือ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่า อยากจะได้พบสัตว์ต่างๆที่เราอยากจะพบ ยิ่งได้ไปเห็นสัตว์ที่เขาสตาฟอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะ มีมากมายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด ก็มีทั้งหมีโพล่าซึ่งถือว่าเป็นดาวเด่นเป็นสัตว์เด่นที่เราต้องการพบให้ได้ แล้วก็ยังมีพวก แมวน้ำ แล้วก็นกทะเล อีกมากมายซึ่งนกทะเลพวกนี้ก็ เป็นนกประจำถิ่นของขั้วโลกเหนือ ซึ่งเราจะไม่พบแถบประเทศไทยเลยครับก็เป็นเรื่องที่ดี เรียกว่าพรุ่งนี้เนี่ย เราจะได้เดินทางสำรวจหมู่เกาะสวาลบาร์ดจริงๆวันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แล้วจากกำหนดการที่เราได้คุยกับทางคณะสำรวจ ที่เขาชี้แจงให้ผมกับเป้และทีมงานฟังเนี่ย น่าสนใจมากครับ ก็เตรียมตัวไปกับเรานะครับไปชมสิ่งที่น่าสนใจสัตว์ป่าชนิดต่างๆซึ่งหายากด้วย แต่วันนี้ก็เวลาหมดแล้วผมกับเป้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันนานา